เริ่มได้ฮะวันนี้เป็นวันที่ 14 ตุลาคมครับก็มีการจัดงานรำลึก 14 ตุลานะฮะก็วันนี้นะครับท่านประธานมูลนิธิ 14 ตุลาก็มีการเรียกว่าทำปัจฉิมกถาครับฝากคนรุ่นใหม่ครับสานต่อคิกออฟรำลึกครบรอบศตวรรษที่ 66 ครับ นะครับในวันนี้นะครับวันที่ 14 ตุลาคมครับที่อนุสรณ์สถาน 14 ตุลาแยกคอกวัวครับถนนราชดำเนินกลางกรุงเทพครับนายแพทย์วิชัยโชควิวัฒน์ประธานมูลนิธิ 14 ตุลาขึ้นกล่าวปัจฉิมกถาว่านะครับในปี 2566 จะเป็นปีที่ครบรอบ 50 ปี เหตุการณ์ 14 ตุลาคม 2516 วันนี้ถือเป็นจุดเริ่มต้นของการจัดกิจกรรมรำลึกตลอดทั้งปีที่จะถึง จนกระทั่งสิ้นสุดลงในวันที่ 14 ตุลาคม 2566 วันนี้จึงถือเป็นวันเริ่มต้นนะครับของการจัดงานรำลึก 50 ปี เหตุการณ์ 14 ตุลานะครับโดยพิธีกรรมในช่วงเช้าที่ผ่านมาจะสังเกตได้ว่าเป็นช่วงที่มีการเลือกตั้งครับใกล้เข้ามาแล้วนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยจึงมีพรรคการเมืองหลายพรรคมาร่วมกิจกรรมซึ่งสามารถสร้างสีสันได้เป็นอย่างดีและนี่คือสีสันของระบอบประชาธิปไตยที่พวกเราเรียกร้องต้องการเมื่อ 49 ปีที่แล้วครับนายแพทย์วิชัยยังกล่าวทิ้งท้ายนะครับว่า ตอนที่มีการสร้างอนุสรณ์สถาน 14 ตุลาผู้ที่ออกแบบสถูปด้านหน้ายอดสถูปที่เป็นปลายแหลมจะมีรอยแหว่งเพื่อเป็นสัญลักษณ์ว่านะครับประชาธิปไตยที่เรามุ่งหวังนั้นยังไม่สมบูรณ์รอการสร้างสรรค์ให้ครบสมบูรณ์ต่อไปและตรงบริเวณยอดสถูปจะเป็นบริเวณที่มีดวงไฟอยู่ข้างในเมื่อถึงเวลากลางคืนแสงไฟที่ยอดสถูปจะค่อนข้างริบหรี่เป็นสัญลักษณ์ว่านะครับพวกเราจะต้องทำให้สถูปมีความสมบูรณ์และสุขสว่างส่องทางนำพาให้ประเทศไทยให้ประชาชนส่วนใหญ่มีความสุขสืบต่อไปครับนอกจากนี้นะครับยังมีบรรดาพรรคการเมืองทั้งฝ่ายค้านฝ่ายรัฐบาลและผู้นำความคิดต่างๆครับหลายคนได้เดินทางมาร่วมงานพร้อมวางพวงมาลาร่วมรำลึกถึงวีรชนจากเหตุการณ์ 14 ตุลาคม 2516 พร้อมเรียกร้องให้ทุกคนนะครับเรียนรู้ร่วมกันและก็ก้าวเดินไปด้วยกันในบทบาททางการเมืองต่อไปในอนาคตครับที่เส้นทางการเมืองจะเป็นรูปแบบใดก็ต้องยึดแบบประชาธิปไตยเป็นหลักนะครับ